สวัสดีจ้า สิไปเก็บผักขี้เหล็กไปให้คุณยาย คุณยายอยากกินผักขี้เหล็ก เขาว่าอยู่แก่นี่ก็มีว่าซั่น อยู่แก่นี่แก่ใด
ใช่แล้ว มื้อนี้สิไปเก็บผักขี้เหล็กนะครับน้องๆ
เก็บผักขี้เหล็กให้ยายก่อน ยายอยากกิน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า เอาพอดมาเก็บ มาเก็บ จักเก็บยอดผักขี้เหล็กมัน เออ เดี๋ยวตำเลย
เก็บจังได๋ กระเด็นออกตัว
เก็บไปเร็ว พาลูกๆหลานๆมาเก็บผักขี้เหล็กนี่
ครับ มาเก็บครับ
เก็บฮอดบ้านหั่นล่ะ
อย่าเฝ้า อย่าเฝ้า
ไอ้เนี่ย เอาใส่ถุงก่อน
ได้บ่ อ่ะ อัน
เด้ นี่เด้แม่แอน
เออ อ่ะ
น้ำปัก
นี่
เก็บก็ล่ะ
น้ำปักก็อย่าไปบุไปลงไปทั้งพี่ เอามาจับกล้องไว้ดู พอจับจังซี่เด้อ เอาจับไว้เนี่ย
จับถุง
จับยกขึ้นไปพุ่น อย่า
จับถุงให้
อย่าเฮ็ดมันนี่ เฮ็ดไปพุ่น สิเฮ็ดไปเอาอันนี้ เห็นหน้าคนบ่นี่ เห็นผักขี้เหล็กบ่นี่
เห็น
เห็นบ่
เห็น เห็น แม่แอนกำลังเก็บเด้อพี่น้อง
ไปเก็บลงอยู่ ครับ
เอามา
แย่งพอดน้ำนี้
พุ่น พุ่นไปเก็บพุ่น ไปเก็บพุ่นย่าง พวกพอดไปก่อน ย่างไปพุ่นเด้อ
Hadiam bae bagai pada
ฝากกดไลค์กดแชร์
โคตรหลายเลย
เก็บ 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 เก็บไปให้ยาย แม่นผักขี้เหล็กบ่ล่ะนี่นะ แม่นอยู่บ่ ฮะ แม่นอยู่บ่นี่พอด
โอ้โห
ก็เบิ่งแต่ใบเนี่ย
แม่นอยู่ดอกเนาะ
มันใบคือกันเนี่ย คือเป็นผักขี้เหล็ก
มันใบเดียวกันอยู่เนาะ พี่แม่ พี่แม่มากองเอาพี่แม่ นี่แม่ อ่ะ อ่ะ อ่ะ
ผมจับแล้วครับ
เอาเก็บเอาเลยเด้อ
อุ้ย
โอ้ย ก็เอาอันนี้มันแนมเนี่ย จับไว้ จับไว้ก่อน เอาวันพุธเนี่ย เอา
เดี๋ยวตีถึงก่อน
โอเคพี่
ธรรมชาติมากเลย
ธรรมชาติมากเลยฉันว่า เก็บพี่ เอาพอดมายังสิเก็บ เห็นคนบ่นี่ ยังมาใส่คนนี่ ยายจุ่มอยากกินแกงผักขี้เหล็กว่าซั่น เลยสิเก็บไปให้ยาย
แม่นแล้วครับ
พัดได้เอา เดี๋ยวทั้งมันทั้งนั้น
อยู่บ้านนอกเขาก็กินแบบนี้ล่ะ บ้านนอกบ้านนา เที่ยวอ่อนๆ แท้ เฮ็ดหยังมันขึ้น
พัด คอกูเลือดออกบ่เนี่ย
อ่ะ เอาดิ เอามา
อันนี้ทำมามากะบะกะละมีนี่เนี่ย อุ้ย
อันนี้ยังมา
หนังสติ๊กห่างเด้อครับ
เว้าไปนำแน่ซั่นดอก เก็บผักขี้เหล็กเด้อครับ ก็ว่านี่แม่เนาะ
เก็บผักขี้เหล็กเด้อครับ ไปให้ย่า เอ้ย ไปให้แม่
เจาะเจาะ
มื้ออื่นว่าสิไปกินน้ำเด้ เจ็บเดี๋ยวนี้
คนบ่ได้เจียเลย
เออ
ก็บ่ได้ใส่หยังเลย
พอจะถือสั่นไหล มันก็สิสั่นอยู่วุ่นๆ อยู่ล่ะ คนที่เบิ่งเขาสิเวียนหัวตั๊ว
เวียนหัวเลย อีผมถือว่าเวียนหัวกันเป็นประเทศเลย
ผักขี้กะเล
พอ ผักขี้กะเลตรงไหนอะ
ผักขี้กะ ขี้ตาแมว
พ่อ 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 นั่นคือพ่อแมว
ผักขี้กะเล ผักขี้กะขี้แมว
บ่แม่น
โอ้โทษ คือหลายแท้แม่แอนนะ
เอา เอามา
ผัก ผักเด้อครับ เป็นตาแซ่บ
ผักลองชิมมึงดู
มา มาถือเอา อ่ะ
ได้หลายมากเลยครับ
ไปย่าง เออ พอด อยู่ทางนั้นมัน อยู่ทางนั้นมันนั่นเลิกแม่ พอด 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 อยู่พี้ก็มีเด้
ขนาด
โอ้ย เห็ดอีหยังนี่แม่ ตูดปูด
เห็ดหยังครับท่านผู้ชม บัดนี้
เห็ดอีหยังเอามาเบิ่งดู
บัดนี้ท่านผู้ชม
เห็ดอีหยังบุน่ะ เอาขึ้นมาเบิ่งดู
จับดู
เห็ดอ่อนอ่อน
เห็ดอีหยังวะเนี่ย เห็ดตะปูตะป้า
ไปหัว เห็ดตะปูครับพี่น้อง เออ
คนบักใหญ่ ให้กูไปเก็บเห็ดดู ผมก็พอดได้วะ อู้ ข้างล่างก็มีให้เก็บ
เก็บแม่ เก็บแม่
พอดแค่นี้มันสิกลมมันก็เก็บเอาดิ อยู่ข้างล่าง
แม่แอนเบิ่งข้างล่างแม่แอน
เก็บเอา เก็บเอา
เก็บอยู่คนเดียวเนี่ย ไว้ บักคด
อยู่ทางนี้ก็มี มันให้เป็นบ่ได้
ข้างล่างมีหลายหลาย ข้างบนก็มีหลาย
อ่ะ
ข้างล่างบักคดนี่ไง
เอาพอด
ลุง ลุง
ไปพอละ มันหลายแล้ว ออกมาพี้ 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 จากป่าดงดิบ
กินยางเฮ้ย ชักยาง
เออ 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 อิหยังกัด
กัดผงชูรสชนิดเดียว
อิหยังกัดวะนี่ มาพี้ มาพี้พอด อู้ อิหยังกัดวะ หลายแท้วะ อู้
บ่แม่นหยังกัดดอก
คลิปนี้กันสั้น
โคตรหลาย สิไปแกงกินได้บัดนี้
พอดมาลาคลิปให้แหน่ ฝากกดไลค์กดแชร์แหน่ว่าสิ สวัสดีก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์นะ
สวัสดีก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับว่าสิ
สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
กดซับสไครบ์
กดมาหลาย
ๆ กดซับสไครบ์
แม่น กดซับสไครบ์นำ